สวัสดีครับ หน้าไม้ราชสีมาครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชมยิงเร็วครับ เป็นหน้าไม้ยิงเร็วนะครับ แบบยิงเร็วก็คือยกยิงนะครับผมก็เป็นยกนะครับ ยกยิง เป็นตัวนี้จะเป็นไม้พึกนะครับ เป็นไม้พึกรางชุดบนก็จะเป็นรางสีดำนะครับ130ชัก75นะครับ ระบบ roller นะครับผม ก็ใส่ยางได้เสริมเหมือนเดิมครับ อีกหนึ่งคู่นะครับ ปลายปีก ปลายเบาครับ ออปชั่นครับเพิ่มเติมนะครับ เพิ่ม ลูกเล่นเพิ่มเติมก็คือกล้องครับผมจะเป็นกล้อง red dot นะครับ ยิงเร็วนะครับ ของแท้นะครับ กล้องของแท้ ใช้งาน คมชัดครับผมนะครับ แสงคมชัดมาก สู้แดดสบายครับ สู้แดด นี่ครับ เป็นยกยิงครับ ราคาก็ ไม่สูงมากครับผมนะครับ ต้องบอกว่าแพงที่กล้องนะครับ แพงที่กล้องอย่างเดียวนะ อย่างอื่นไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ ชุดนี้นะครับก็อยู่ที่ 3,700 นะครับผม 3,700 เฉพาะกล้องนี้ก็ 1,000 แล้วนะครับผม 1,000 ขาด้วยก็300 กว่าบาท นะครับ ชุดกล้องเนี่ย ชุดกล้องกับขาจับนะครับ ก็อยู่ประมาณ 1,300 นะครับ สองอย่างนะครับ 1,300 เนี่ยกล้องกับขาจับแต่ตัวนี้ก็จะมีฝาปิดนะ แต่ว่าผมถอดออกแล้วก็หมุน ให้มันตรงรางนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองนะครับผมเราต้องลองตั้งศูนย์อีกครั้งหนึ่งมันจะมีฝาปิดอยู่นะครับ ก็คือฝาปิดกันคาดเคลื่อนครับกันเราไปโดนนะครับ เวลาเราตั้ง เป็นปรับในครับผม จะเป็นยกยิงนะครับสักครู่ครับ แสงคมชัดครับ แสงสีแดงเบอร์4ครับ ตัวนี้ปรับไว้เบอร์4กล้องมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ขอตั้งแป๊บนึงครับ นะครับ สีแดงนะครับ นี่เบอร์4นะครับ สามารถปรับได้อีก หนึ่งระดับนะครับ แต่ถ้าสีเขียวนี่ก็จะสว่างอีกนะครับ ตัวนี้สีแดงปรับได้2สีครับผม ตัวกล้องครับ ก็อาศัยแบบว่ายกขึ้นนะครับ แสงประทับยิงเลยนะครับ ยิงเร็ว ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ สนใจนะครับ 0629872011 นะครับ 0629872011 นะครับ เซฟ หรือว่าเพจนะครับ ราชสีมา ผิดอีกแล้ว หน้าไม้ราชสีมานะครับ แล้วก็เพจปืนยิงปลาราชสีมาครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ